สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเงินเยียวยา 15,000 บาทมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับก็คือ ใครที่อัปเดตสถานะปี 62 63 เท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาในส่วนนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ไปทุกท่านต้องไปยื่นปรับทะเบียนใหม่ให้มาอยู่ในปี 62 63 นะครับหลังจากที่ผมให้คลิปไปว่าปี 61 ก็สามารถรับได้นะครับตอนนี้ 61 ต้องไปปรับทะเบียนแล้วนะครับให้เป็นปี 62 แล้วก็ 63 นะครับรายละเอียดทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
วิธีตรวจเช็คสถานะเกษตรกรของท่านนะครับ ให้ท่านเข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ นี้เลยนะ farmer.doae.go.th นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ สามารถเข้าได้ทั้งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตมือถือนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทุกท่านก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่านเองลงไปตรงนี้นะครับ นะฮะเสร็จเรียบร้อยกดค้นหาครับ ถ้าใครขึ้นเป็นเกษตรกรปี 62 63 อัปเดตข้อมูลปี 62 63 แล้ว ก็ถือว่าข้อมูลของท่านอัปเดตแล้วนะครับ สามารถรอรับเงินเยียวยาได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครขึ้นนอกเหนือจากนี้ เช่นไม่มีข้อมูล หรือว่าอัปเดตตั้งแต่ปี 61 59 58 57 อะไรก็ว่ากันไป ท่านต้องไปทำการอัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ โดยโหลดแบบฟอร์มใต้คลิปนี้นะฮะแล้วทำตามรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ
อัปเดตจากเพจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาการเกษตรกร ดังนี้ 1. ครม.อนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกรได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จำนวน 15,000 บาทต่อครัวเรือน แบ่งจ่ายเป็น 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับ เป็นเวลา 3 เดือน โดยจะใช้ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรการประมง และกรมปศุสัตว์นะครับ 2. สำหรับเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลตั้งแต่ปี 62 ก็คือเวลาเราเช็คข้อมูลเนี่ยมันขึ้นปี 62 แล้ว ข้อมูลจะเข้าเงื่อนไขการได้รับเงินทันทีนะครับ ถ้าปีนี้ของท่านนะครับมีการทำกิจกรรมการเกษตรแล้วก็ให้ท่านไปติดต่อที่สำนักงานการเกษตรอำเภอที่ขึ้นทะเบียน เพื่อปรับปรุงกิจกรรมเป็นปี 2563 แต่ถ้าท่านยังไม่มีกิจการปลูกอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับปรุงนะครับ ก็ให้ท่านเช็คแค่บัญชีของท่านนะครับ ว่าบัญชีของท่านยังใช้งานได้อยู่ไหมหมดอายุหรือยังนะครับนะก็ปรับปรุงบัญชีเพื่อรอรับเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ 3. สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการปรับปรุงข้อมูล แต่มีการปลูกจริง เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ให้เตรียมนำบัตรประชาชนและเอกสารที่ดิน และเอกสารทบก.01 และกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ไปปรับปรุงที่สำนักงานการเกษตรอำเภอได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มทบก.01 ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทุกท่านดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สรุปก็คือนะครับ ใครที่ปรับปรุงข้อมูลเป็นปี 62 แล้วนะครับ 63 แล้ว ก็ให้ท่านเช็คข้อมูลหมายเลขบัญชีธนาคารธกสของท่านว่าใช้งานได้ไหมถ้าใช้งานได้อยู่แล้ว ก็รอรับ เงินช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่นอกเหนือจากปี 62 63 นะครับ นะฮะก็คืออาจจะ 61 59 58 57 อะไรก็ว่ากันไป ก็ให้ทุกท่านไปปรับปรุงข้อมูลของท่านนะครับ ได้ที่เกษตรกรอำเภอนะครับ หรือสถานที่ใกล้เคียงของท่านนะครับ โอเคครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าเป็นปี 62 63 แล้วก็บัญชีธนาคารตรงนะครับ อัปเดตข้อมูลเรียบร้อย ก็สามารถรอรับเงินเยียวยาตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนถ้านอกเหนือจาก 62 63 ทุกท่านก็ต้องไปปรับปรุงข้อมูลใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่ลงทะเบียน ทุกท่านก็ต้องรีบลงทะเบียนนะครับ โดยโหลดเอาเอกสารด้านใต้คลิปนี้แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วไปยื่นที่เจ้าหน้าที่เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว การยื่นเอกสารนะครับ ทุกท่านต้องยื่นให้แล้วเสร็จก่อน 15 พฤษภาคมนี้ เพื่อป้องกันการตกหล่นของท่านและการรักษาสิทธิ์ของท่านนะครับ ควรจะยื่นก่อน 15 พฤษภาคมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาอัปเดตสำหรับเกี่ยวกับการเกษตรและสหกรณ์เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ